สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงภาษาไทย ระดับชั้นป สี่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังคงเรียนในเรื่องของ วรรณคดีและวรรณกรรมเรื่องต้นไม้นะคะสำหรับวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการอนุรักษ์ต้นไม้ ว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ ช่วยกันดูแล รักษาต้นไม้บริเวณบ้าน โรงเรียน ชุมชน ให้เจริญเติบโตได้ดี ก็คือบริเวณต้นไม้ในบ้านของเรา ก็ต้องช่วยกันดูแลให้สวยงาม ในโรงเรียน แล้วก็ดูแลรักษารดน้ำต้นไม้ ในชุมชน ก็คือชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่นะคะ ช่วยกันดูแลต้นไม้รักษาต้นไม้ ให้เจริญเติบโตได้ดี ไม่ใช่ปลูกเขามาแล้ว ไม่รดน้ำไม่พรวนดิน เขาก็จะแห้งเหี่ยวเฉาตายในที่สุดนะคะ สอง ช่วยกันปลูกต้นไม้ในสถานที่ต่างๆ ให้เพิ่มมากขึ้น ก็คือการปลูกต้นไม้ให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ตามสถานที่ต่างๆในบ้าน โรงเรียน ชุมชน วัด สวนสาธารณะ หรือแม้แต่ ข้างทางถนนสองข้างทางนะคะ รวมไปถึงไม่ตัดต้นไม้หรือทำลายต้นไม้ค่ะ ถ้าเราจะตัดต้นไม้หนึ่งต้น เราก็ต้องปลูกต้นไม้ขึ้นมาทดแทนใหม่หนึ่งต้นนะคะ เราตัดห้าต้น เราก็ต้องปลูกทดแทนขึ้นมาใหม่ห้าต้นค่ะ สาม ช่วยกันเผยแพร่แนวทางในการอนุรักษ์ต้นไม้แก่คนทั่วไป อย่างเช่น เพื่อนเพื่อนของนักเรียนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คุณครู ญาติญาติ ญาติญาติก็คือใครคะ ปู่ย่าตายาย ลุงป้า น้าอา พี่น้อง เราสามารถ ไปบอกให้เขารู้จักการอนุรักษ์ต้นไม้ได้ค่ะ รวมถึงบุคคลในชุมชน นักเรียนอาศัยอยู่ในชุมชนใด อย่างเช่น คุณครูนันทิยาอยู่หมู่บ้านหนองนางจีน ก็ไปบอกคนในหมู่บ้านหนองนางจีนนะคะให้ช่วยกัน อนุรักษ์ดูแลรักษาต้นไม้ค่ะ และข้อที่สี่คือถ้าอยู่อาศัยใกล้เขตป่า หรือแนวป่า เราก็ต้องช่วยกันระวัง ป้องกันการเกิดไฟป่าค่ะ เพราะถ้าเกิดไฟป่าขึ้นมาแล้วนะคะ ทำให้ต้นไม้ สัตว์ป่าจะถูกเผาไหม้จนตาย หรืออาจจะไม่ตายก็บาดเจ็บนะคะสำหรับสัตว์ ซึ่งไฟป่ายังอาจลุกลาม เข้ามาสู่บริเวณไร่นาเรือกสวนที่ชาวบ้านปลูกไว้นะคะ แล้วก็ยังลามมาถึงหมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่ ซึ่งจะก่อให้เกิดอันตราย แก่คนเราได้ ถ้าสมมุติไฟป่าลุกลามเข้ามายังหมู่บ้านยังชุมชน นักเรียนคงจะเคยเห็นข่าว เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา หรือ ประเทศออสเตรเลียจะมีไฟป่าเกิดขึ้นอย่างรุนแรง รวมถึงทางภาคเหนือของประเทศไทย ก็คือทางจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดทางภาคเหนือนะคะ ก็จะเกิดการไฟไหม้ป่าขึ้นมาบ่อย ก็ ทำให้มีเจ้าหน้าที่ ดับไฟป่าต้องสูญเสียแก่ชีวิตไปก็มีนะคะ นักเรียนทำความเข้าใจนะคะ เรื่องของการอนุรักษ์ต้นไม้ แล้วครูก็จะมีการบ้านหนึ่งหน้านะคะ ก็คือแบบฝึกหัดในหน้า สี่สิบสี่ ให้นักเรียนเขียนบอกวิธีการอนุรักษ์ ต้นไม้ตามวิธีของนักเรียน หรือแบบใดก็ได้ค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊าย